มื้อนี้เราวิธีกดนิ้ว เพื่อให้เลือดเลี้ยงสมองป้องกันสมองเสื่อมเนาะมื้อนี้เนาะเราเอาวิธีกดนิ้ว ค่ะเพื่อนๆทุกคน วิธีกดนิ้ว เพื่อให้เลือดเลี้ยงสมองป้องกันสมองเสื่อมเนาะมื้อนี้เนาะเราเอาวิธีง่ายๆง่ายๆได้ นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วหัวแม่มือ นิ้วหัวแม่มือ กดนิ้วชี้ กดนิ้วชี้เนาะ สองครั้ง สองครั้ง ท่าแรก ท่าที่สอง นิ้วกลาง หนึ่งครั้ง นิ้วกลางกับนิ้วโป้งหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งกลายเป็นสองครั้ง นิ้วโป้งกดนิ้วนางอีกสามครั้ง นิ้วโป้งกดนิ้วนาง หนึ่ง สอง สาม มาที่นี่ นิ้วโป้งกดนิ้วก้อยอีกสี่ครั้ง บางคนนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยบ่ถึงกันเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วทำกลับโดยมากดที่นิ้ว นางสามครั้ง กดนิ้วนางสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม กดนิ้วกลางหนึ่งครั้ง นิ้วกลางหนึ่งครั้งเนาะ นิ้วชี้สองครั้ง เป็นการจบเท่ากับหนึ่งชุด รวมเป็นหนึ่งชุด พอเริ่มชุดที่สองก็ ให้กดนิ้วกลางหนึ่งครั้ง ต่อไปเลย ทำอย่างนี้ ให้ได้ถึงห้าสิบชุดต่อวัน มื้อหนึ่งเฮ็ด ห้าสิบเทื่อ เฮ็ดห้าสิบเทื่อป้องกันโรค อ่า ความจำเสื่อมคืออัลไซเมอร์ ความสัมพันธ์ของสมองกับปลายนิ้วมือ จะเกิดพลังครบวงจรของ ของเขาเองเป็นการกระตุ้นให้หลั่งสาร เอนโทพิน เอนโดฟิน กระตุ้นให้หลั่งสารเอนโดฟิน ฝึกการหายใจเข้าออกช้าๆ ให้พุงป่องออกแล้วหายใจออกให้พุง ยุบลงหายใจลึกๆ เป็นการให้การกระตุ้นเซลล์สมอง โปรแกรมจำที่ดีงามในอดีต หรือปัจจุบันและเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้ปอดกับสมอง ในทางตรงกันข้ามถ้าหายใจถี่ๆตื้นๆเร็วๆ จะเป็นการกระตุ้นเซลล์สมองกลุ่มที่บันทึกเรื่องไม่ดีเอาไว้ให้ออกมาใช้งาน จึงควรฝึกหายใจช้าๆเพื่อกระตุ้นเซลล์สมองกลุ่มที่บันทึกเรื่องดีๆ หายใจช้าๆนี่เซลล์สมองบันทึกเรื่องดีๆ แต่หายใจเร็วๆถี่ๆนี่เซลล์สมองสิบันทึกเรื่องบ่ดี บัดทีนี้เรามาหายใจลึกๆ เพราะว่าบันทึกแต่เรื่องดีๆ เอาออกมาใช้งาน ป้องกันความจำเสื่อมได้ เราก็สิจั่งซี้ล่ะ หายใจเข้าพุงป่องก็หายใจเข้า บ้านเราเอิ้นว่าหายใจช้าช้า บ้านเราก็เอิ้น อ่า คล้ายๆนั่งสมาธิเนาะ เอาการนั่งสมาธิไปใช้เนาะ บัดทีนี้เรามาเริ่มเฮ็ดอันนี้อย่าลืมเด้อเด้อ นิ้วชี้สองเทื่อ หนึ่ง สอง นิ้วนางหนึ่ง นิ้ว อ่า นิ้ว นิ้วกลางหนึ่งเนาะ นิ้วชี้สอง นิ้วนางหนึ่ง นิ้วกลาง หนึ่ง สอง สาม นิ้วก้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กลับมานะ กลับมาก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ซี้นะ เนาะ จำ จำไป จำไป เราก็ค่อยเฮ็ดไป เดี๋ยวเราก็จำได้เอง เฮ็ดเล่นไป ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็หายฝึก บ้านเราเอิ้นว่า อ่า คล้ายๆนั่งสมาธินั่นล่ะ ฝึกหายใจเข้าออกยาวยาวท้องป่อง เรากะว่าให้ท้องเราป่องก่อน เวลาหายใจออกให้มันยุบลงไป อืม ฝึกจักโดนโดน เฮ็ดอันนี้ก็จัก บ้านเราเอิ้น เราเอิ้นห้าสิบรอบเนาะ ก็เฮ็ดจั่งซี้นะ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง จั่งซี้นะ เฮ็ดไป จนครบ อืม มื้อนี้การเฮ็ดให้เรา อ่า ป้องกันสมองเสื่อมเนาะ มื้อนี้เนาะ อย่าลืมเด้อหายใจถี่ถี่ เวลาคนโกรธนี่คนสิหายใจถี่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 จั่งซี้ มันสิเอาความดี ความบ่ดีเราออกมา ถ้าหายใจเข้าออกลึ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 กมันสิบันทึกแต่ความดีออกมา มื้อนี้ฝึกการ อ่า กดนิ้วเพื่อให้เลือดเลี้ยงสมองป้องกันสมองเสื่อม รวมถึงการนั่งหายใจเข้าออกก็บ้านเราเอิ้นสมาธินั่นล่ะเนาะ มื้อนี้ก็เบิดเท่านี้ค่ะ เรื่อง อ่า วิธีกดนิ้วเพื่อให้เลือดเลี้ยงสมองป้องกันสมองเสื่อม